เจ้าสบายดีมาพบกับช่องของสาวลินอีกแล้วเนาะสาวลินพามาเลาะตลาดบ้านแก้งกอก มาเลาะตลาดมาเฮ็ดเล็บ แต่ก็ยังรอคิว คิวยังแน่นอยู่ ถ้าคิวแน่นแบบนี้เราก็สิได้ไปเลาะตลาดค่ะเนาะ ฝนตกข้างนอก ฝนตกลิน มาเลาะตลาด นางปาวีนามานั่งทาเฮ็ดเล็บ <laughs> คิวยังแน่นเนาะ คนยังหลายอยู่ บ่ว่างแล้ว ฝนก็ตกลินอีก ไม่ได้ขายฝนตกหลักตามมา มาเทิร์นมาหอดช้างทามมาเลยจ้ะ สามเลย
เนี่ยเดี๋ยวยังมาได้อยู่
เฮ้ยเอาไปล้างเขา ต้องสาม สามบ้านสองพัน ก็กำลังออก ไม่ไรอยู่อะไรเนี่ย เอาอย่างนั้น
เพชรน้ำมาใช้น้ำขึ้นมาเพชร นี่ ฮะ
เริ่มมา
เนี่ยไปที่เนี่ยไปที่อะไรเนี่ยเนี่ยอ้าว
แอมมันบอกเอ้า
นั่นนั่น นั่นเจ้าเอง
เออก็จะมาขายอยู่
โอ้ยที่มันเป็นยังไง
โอ้ไม่ได้กอง กองไม่ได้แล้ว
สองสองพัน
สามกองห้า
เออ
เรียกแก
ขยิงนะฮะเก็บมาเนี่ย
แกเขายังไม่เดียว
โอ้โหปลูกอะไร
ก็ยังถือว่านี่
นี่ไว้นะที่อะไร
ก็ปลูก ปลูกกระซ้ำปลูกอะไรก็
เขาก็แย่งธรรมชาติเนาะ คือเขาก็แย่งนะ
แม่มาทาน
น้อยค่ะตัวใหญ่นิด
พันบ่เลย
ตัวใหญ่เปล่า มาซอดโค้งให้แล้วยายตัวใหญ่นี่ ได้ยืนให้แล้วก็ได้นะ
พวกกระเจเนี่ย เดี๋ยวเอาไปใส่กระเจเฮือนเนี่ย
เลย
ฮะ
เลย
น่ารัก เอาแบบนี้ เอาแบบเป็นตุ๊กตา
เออตัว
เอาแบบนี้คะ
นั่น
เอาแบบนี้
ตัวนั้น
เห็นน่ะ เออ บอหมวกสีขาว ร้านโทรศัพท์ ร้านเสื้อผ้า ฮะ เครื่องของกันหลายเยอะแยะ หาพันสี่ เสื้อผ้าก็บ่แพงเนาะมีเสื้อผ้าเด็กน้อย ฮัลโหล
เอาที่ข่าว
ทำอะไร มาเยี่ยมยามหานแบบตาได้นี่เนาะ
เอาพี่น้องเด้อ
กินข้าวกินข้าวเด้อ แซ่บบ่กินข้าวค่ะ
แซ่บ
ผ่านโทรศัพท์ มาซื้อ ยังมาซื้อกันโทรศัพท์ห่านเพิ่นได้เลยนี่มีทุกรุ่นทุกแบบ ไอโฟน ไอโฟน น้องซาลาก็นั่งขกหมกอยู่นี่
เงียบ
เงียบว่ามานี่
เงียบเหงาเงียบเหงา
เงียบเหงาหลายเนาะ
ฝนตกเฮ
ฝนตกแฮงแม่ไทยตัวเองก็ข้าวฝนตกเลยจังบ่ได้มางานไปนั่งหันนั่งนี่ว่าจะไปเฮ็ดเล็บกับคนอ้าบักหลายๆเลยก็เศร้าเลย
เมื่อหน่อยหนูว่าตักบาตร
อืม เรียนคิวเห็นเล็บแล้วก็เลยว่าอย่าซะว่ะ
ไม่ได้ซ้ำ
อ่ามีโทรทัศน์ผัดลมนำแล้ว ตลาดบ้านแก้งกอกมีหลายอย่างหลายอันหลายแนวใครอยากซื้อหยังก็มาได้เด้อฮะ
นี่มีเอาถ้วย
ฮะ
มีเอาถ้วย
ด้วยกับขายอยู่ดินงามๆนี่
เปิดตั้งยี่เพลง
ฮัลโหลแม่ค้า คือนอนคักแท้ทำอะไร
ขายเครื่องนอนขาย
ถ้าว่าสิเข้ามาเบิ่งอีกอยู่ห่างวันแม่ค้าเพิ่นว่าอะไรก็เลยว่า ออกให้เพิ่นเลือกสักก่อน
เอาคนก็เลย
ซื้อเลยเด้อฮะ
ซื้อค่ะ
กิน
มาซื้อเครื่องให้เด็กน้อย
อืม
ซื้อเครื่องไปแจกไปเอาบุญ
เออ ห่านเจเลเด้อนี่
สั่งยูทูบ
ห่านเจเลเด้อใครอยากได้อันเครื่อง
มาเอาโลด
เออ มาซื้อได้อยู่ตลาดบ้านแก้งกอก
เรียนต่อใหม่ลาว
เครื่องเขาโรงเรียนกำลังสั่งมาบักหลายๆนี่เนาะเครื่องเขาโรงเรียนเลย นี่เครื่องเขาโรงเรียนแล้ว
บ่อึด
แบบได้ก็มี
กระเป๋า
มาเลือกได้ราคาถูกๆต่อรองกันได้ มีส่งมาใหม่สาวๆเนาะใครกำลังต้องการส่งเพดีเพงาม เด้อห่านเจลีนี่ ตลาดบ้านแก้งกอกเด้อ เกิบก็มีนี่ เขาห้องเกิบยังเนี่ย เกิบหัวใหญ่บ่
เกือบว่าใหญ่เนี่ย
เออเกิบหัวใหญ่
เกือบว่าใหญ่ได้เกือบค้านักเรียนเลยนี่
ราคาห้าสิบพันกีบ
แสนปลาย
เกิบขาวนักเรียนก็มีเลยเนาะ
เกือบค้านักเรียนก็มีฝึกอยู่นอกมันเด้
อืมเกิบขาวนักเรียนก็มี
ตอนนี้ก็แม่นนี่ ตอนนี้ราคาแพง
เกิบขาวนักเรียนกันนี่เนาะ
ยังบ่ได้ทักเลย
เท่าไรนี่ราคา
ราคาแสนซาวตัวนั้น
อืมตัวนี้ราคาแสนซาวเนาะ
ตัวนี้ราคาแสน ตัวนี้แสนห้าตัวนั้นแสนซาวนะมันจะ
แสนซาวตัวนี้
งาม
ตัวใดแสนห้า
แม่นตัวนั้น
ตัวนี้แสนห้าเนาะ
ยังบ่มีเวลาทัก
คนละเกรดกัน
ยังบ่มีเวลาทัก
ยังบ่มีเวลาทำ กระโปรงกระเป๋ามีเพียบเครื่องเล็กน้อยสุดสวยๆงามๆผู้ใดสนใจก็มาเลือกได้เด้อ <laughs>
หกไร่เลย สามยูทูบ
หลัง YouTube
อืม
เออเกิบอันนั้นผู้หญิงเกิบเข้าโรงเรียน ใส่เข้าโรงเรียนเกิบใส่เข้าโรงเรียน
แจ็คเกอร์นะ
บ่แม่นจะเกิบอีหยัง
มันตีนบ่เปื้อนใส่ยามฝน
มาซื้อเครื่องซื้อเกิบ เนาะ ใครมักก็มาซื้อเด้อ ส่วนสูงก็มีเนาะไม่ใช่ส่วนสูง
แม่น ได้ส่วนสูง
นี่ ตัวนี้เป็นส่วนสูง
รถขายแปดสิบโล
นี่เนาะ คู่หนึ่งเจ็ดสิบพันนี่ คู่หนึ่งเจ็ดสิบพันกีบเด้อนี่เด้อเด้อเด้อใครต้องการก็มาซื้อด่วนๆเพิ่นมี อยู่สามสี่คู่ มีสีดำพร้อมสีอันนั้นพร้อม
คือได้หาเป็นหลายหลาย
เออสินค้าคนบ่อึดบ่อยาก เนาะที่ว่ามาฮอดนี้เฮาก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะขออนุญาตจบคลิปไว้ส่ำนี้
ตามที่สูง
ขอบใจเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของสลิน ขอขวัญกำลังใจจาก เอฟ ซี เด้อโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้สาวลินเด้อพบกันคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะบ๊ายบาย